เป็นหยังคือว่ารถแปลงร่างได้มันแปลกๆเนาะ
ครับ
มันบ่คือแบบรถไถนาธรรมดาเฮาแหม
มันบ่ได้ย่างครับ
บ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่างครับผมมันนั่งครับ
เออ <laughs> บ่ได้ย่างมันนั่งเนี่ยมันนั่ง
เริ่มตั้งแต่8แรง9แรง10แรง12 13 12 12ครึ่ง14แรงครับ
มีเบิดทุกแรง
มีครับ
รถคันนี้ใส่หยังเนี่ยเฮ็ดหยังเนี่ย
พ่นยาลากจูงสูบน้ำไถนาคาดนา ครับดันดินตัดหญ้า
เอา
ครับ
ง่ายๆจังสิเลย
ครับผม
อันนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เท่าใดคะ
ราคาเริ่มต้นที่ 75,000 ครับต่อเติม
75,000
ครับผมปัญหายังบ่ค่อยเจอครับเจอแต่ปัญหาน้ำมัน
น้ำมันยังไงคะ
เบิด
ปัญหาน้ำมันเบิด
ดินมา
พ่อหลวงท่านห่วงปวงชนจึงได้คิดค้นทฤษฎีหาเขาเอิ้นศาสตร์พระราชาเขาเอิ้นศาสตร์พระราชาชาวไทยทั่วลาสู่ความยั่งยืน
มาแล้วมาแล้วเสียงแซวแซวเกษตรยุคใหม่ พืชผลบนแผ่นดินไทยของกินบนแผ่นดินไทยหากินกันไปอยู่ตามเคยเดิม ปลูกที่กินและกินที่ปลูกสิมีความสุขบ่ย่านไผได้ลืนภาษาหยัง
โอ้ ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันคือลำบากแท้เนาะไถไร่นี่ก็เฮ็ดจะเป็นเมื่อยไถไร่ไถนานี่เนาะ
เอ้ยให้ค่อยซ้อยอยู่บ่
เฮ้ยบักลามาแต่ไสล่ะนี่
ว่าผมก็อยู่นี่แล้ว
อยู่นี่บ่อันนี้รถโตบ่เนี่ย
<laughs> ครับผม
ป๊าดคือเท่แท้
เท่แล้วครับ
เอ้ยว่าสิยืมมาไถนานี่แหม
ครับ
แต่ว่าไถบ่เป็นแหม
มันเดี๋ยวผมไทยซ้อยครับเอ้ยครับ
<laughs> เนาะไถซอยน้องเม็กเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนเลยค่ะมื้อนี้นะคะผู้จัดการจะพาพี่น้องมาเมืองรถแปลงร่างได้ค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
อุ้ยแต่ว่าเท่แห้งรอแห้งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เอาน้องเมฆคะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
20แล้วครับ ครับผม
20ผู้ใดพาเฮ็ดนี่
พ่อครับ
พ่
ครับผม
อเฮ็ดมาจักปีแล้ว
พ่อเอ็นมา10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี
ครับผม
โอ้ยสุดยอดแห้งเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเมืองนี่รถแปลงร่างได้เป็นหยังคือว่ารถแปลงร่างได้มันแปลกๆเนาะ
ครับ
มันบ่คือแบบรถไถนาธรรมดาเฮาแหม แต่ว่ามื้อนี้ค่ะพี่กัดอยู่ไสก่อนค่ะน้องเมฆ
บ้านโคกพะทายตำบลพลทองอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับผม
นครพนม
ครับผม
ห่วยคือมาเที่ยวไกลแท้พี่น้องครับคันนี้เมื่ออุบลราชธานีเลยได้บ่ <laughs> เอาให้พี่ถามแนวว่าความแตกต่างจากเนี่ย รถไถนาธรรมดาเนี่ยมันเป็นจังไดเนี่ยค่ะเนี่ยอธิบายเนี่ยค่ะ
ความแตกต่างบ่ครับ
ความพิเศษอ่ะ
อ๋อ มันบ่ได้ย่างครับ
บ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่างครับผมมันนั่งครับ
เออ <laughs> บ่ได้ย่างมันนั่งเนี่ยมันนั่ง อ้าวก็คือเป็นหยังคือเฮ็ดในรูปแบบออกมาสิเป็นหยังคือต้องนั่งข้างหน้าแล้วรถมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
ย่างแล้วมันเมื่อยแล้ว เอา <laughs> สบายครับบ่ได้ย่างตามดากมันบ่ได้ดมควันมันครับ
โอ้หมายถึงว่าควันนี่ตามดากเฮา
ครับผมเข้าไปก่อนควัน
ถ้าในรูปแบบรถไถนาบ้านเฮาน่ะที่เฮาย่างตามเขาเฮาดมย่างดมควันเขา
ครับผม
คันอันนี้ก็เลยอันนี้พ่อออกแบบแม่นบ่
ครับผม
ออกแบบมาก็คือควันอยู่ดากเฮา
ครับ
เฮาบ่ได้ดมเขา
ครับผม
โอ้ค่ะเอาละบัดนี้การเข้าเกียร์เข้าหยังจังซี่คือกันกับรถไถเฮาเลยบ่
คือกันเบิดเลยครับ
คือกันเบิดทุกอย่าง
ครับผม
แต่ว่าเกียร์นั่นคืออยู่ด้านหลัง
ครับ
ค่ะเอาล่ะให้พี่ถามแหน่ว่าเครื่องเนี่ยมันมีเครื่องแบบใดแหน่คะนี่แบบความแรงความหยังจังซี่
มันก็มีเครื่องเริ่มตั้งแต่8แรง9แรง10แรง12 13 12 12ครึ่ง14แรงครับ
มีเบิดทุกแรง
มีครับ
ปาดเอาล่ะบัดนี้ราคาล่ะคะแต่ละแรงนี่ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปแม่นบ่
ใช่ครับ
โอ้แล้วลักษณะที่พี่เห็นเนี่ยเห็นหลายคันแฮงแล้วความแรงนี่ต่างกันเบิดเลยบ่
ต่างกันเบิดครับ
ต่างกันเบิดเลย
ครับผม
แล้วจักแรงประมาณจักแรงนี่ใส่ดีที่สุดเลย
ไซส์ดีที่สุดก็เริ่มที่12แรงครับ
12แรงคันนี้จักแรง
12ครึ่งครับ
12ครึ่ง
ครับผม
เอ้าบัดนี้พี่สังเกตมึงอันนี้เป็น เทิง ล้อเหล็กเทิงล้ออันนี้ไหม
ครับล้อเล็กนี่ก็เอ็ดมาซอยเพื่อบ่ให้ล้อยางมันจมนะครับ เพื่อย่ำดินช่วยด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาแล้วบัดนี้ล้อหน้าคือเป็นล้อรถคือจังล้อธรรมดาเลยไหม
ครับ
ล้อนี้ล้อบักใหญ่นึงล้อนั้นคันนั้นคือหน่อยๆนึงคะน่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับผม
อันนี้รุ่นใหม่
ครับผม
อันนั้นรุ่นเก่า
ครับผม
แล้วความเร็วความอืดเนี่ยต่างกันปะคะ
ต่างครับ
ต่างแบบใดดีกว่ากัน
แต่ถ้าว่า แบบนั้นจะไปง่ายกว่าครับเบากว่าอันนี้ก็หนักก้ว่าแต่การทำงานได้เหมือนกันครับ
โอ ค่ะ
ครับ
เอาล่ะให้พี่ถามเนี่ยว่าแล้วระบบการเฮ็ดงานของเขานี่ คือรถไถแบบ คือรถไถเดินตามของเฮาเลยน่ะบ่คะ
ครับผม
โอ้ของคูโบต้าอันนี้ก็เครื่องของคูโบต้าบ่
ครับ
เฮาสามารถใช้รถไถเก่ามาเฮ็ดได้บ่
ได้ครับ
ได้คือกัน
ได้ครับผม
เอาให้พี่ถามเนี่ยว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดเนี่ยก็คือหลาก็เฮ็ดนำเพิ่นเลย
แม่นครับ
ก็คือขั้นตอนอีหยังนี่ก็คือเฮ็ดนำกันกับพ่อเลยเบิดเลย
แม่นครับ
เอามีแฟนเหรอบ่ มีผู้สาวเหรอบ่ <laughs> ถ้าออกคลิปนี้ไปนี่ผู้สาวสิโทรมาหลายแท้เด้
แนว
<laughs> อันแซวแซวน้องเพิ่นเล่นค่ะพี่น้องนะคะเอาละบัดนี้มีปัญหาหยังบ่คะนี่รถแบบว่าเขาเคยเจอปัญหาอิหยังบ่แบบว่าเกียร์ค้างโน่นนี่นั่นเครื่องมีปัญหาจังซี่นะคะ
ปัญหายังบ่ค่อยเจอครับ
ยังบ่ค่อยเจอ
ครับผม เจอแต่ปัญหาน้ำมัน
น้ำมันยังไงคะ
เบิด <laughs>
ปัญหาน้ำมันเบิด <laughs> โอ้ปัญหาน้ำมันหมดเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมสำรองน้ำมัน
ครับผม
เอาเลยพี่ถามแนวว่าแล้วเครื่องเพิ่นนี่ก็คือเนี่ยพี่เห็นอีหยังข้างหลังนี่ฝานบ่คะ
ผานครับผม
ผาน
ครับผม
เออผานเนาะ อันนี้ก็คือ มีจักผาน1 2 3 4
สามครับ
3อันนี้คือข้างหลังก็คือกันกับรถอันนี้เลย
ครับ
บัดนี้เฮาไถเฮาขาดก็คือใส่คือกันเลยมีขาดมีหยังเลย
ครับ ครับผม
เอารถคันนี้ใส่หยังเนี่ยเฮ็ดหยังเนี่ย
พ่นยาลากจูงสูบน้ำไถนาคาดนา ครับดันดินตัดหญ้า ครับผม
โอ้
หยอดข้าวด้วยครับ
ยอดเขานำ
ครับผม
เบิดความสิเว้าค่ะพี่น้องนะคะครบอีหลีครบอีหลีในการใส่งานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเฮาสามารถถอดออกได้แม่นบ่คะนี่นี่เฮาก็เปลี่ยนหม่องนี้แม่นบ่
ทอดได้ครับผม ครับผม
คือเป็นคนแบบขับอันบ่ค่อยฮู้เรื่องไอ้ <laughs> เปลี่ยนถอดอีหยังปานนี้นะคะ โอ้สุดยอดอีหลีนี่ก็คือล้อเนาะล้อก็สวยบัดนี้ไฟเพิ่นก็มีปกติเนาะค่ะไฟหลังไฟหน้าจังซี่เนาะ
ครับ ครับไฟเลี้ยวไฟเบรก
บัดนี้การสตาร์ทล่ะคะเฮาสตาร์ทจังได
มันมีสวิตช์กุญแจอยู่ข้างเครื่องอยู่ครับ
ใส่ สตาร์ทให้พี่น้องเบิ่งแหน่
สตาร์ทด้วยครับ
สตาร์ทยากบ่คะนี่
บ่ยากครับผม
เอ้ามื้อนี้พามือกล้องเฮามาลุยอีหลีเด้อค่ะระวังปิงจับขาได้อีหล่ะ
สตาร์ทเลยบ่ครับ
สตาร์ทหม่องใดคะ
สตาร์ทตรงนี้ครับ
ไหน อีหล่ามาเมืองใส่น้องเพิ่นสิสตาร์ทหม่องใดใส่ค่ะ
นี่ครับ สวิตช์กุญแจ
โอ้แบบสตาร์ทแบบกุญแจเลย
ครับผม
บ่ได้แบบว่าสตาร์ทมือ
บ่ครับ
แล้วเฮาเฮ็ดแบบเครื่องแบบสตาร์ทมือนำบ่คะนี่
เอ็ดอยู่ครับ
เฮ็ดทุกแบบเลย
ครับผม
โอ้เอ้าให้พี่ถามเนี่ยถามแม่นว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เฮาสามารถเฮ็ดให้เขาได้บ่
เอ็ดได้เบิดครับ
เฮ็ดได้เบิดเลย
ครับผม
ตามแบบที่ลูกค้าอยากได้
ครับผม มีงบเท่าใดก็คุยกันได้อยู่ครับ
เดี๋ยวเฮาค่อยมาคุยเรื่องราคาค่ะพี่น้องเบิ่งน้องเพิ่นสตาร์ทก่อนเสียงมันสิเป็นแนวใดเอ้า
สตาร์ทเลยบ่ครับ
แม่นค่ะสตาร์ทเลย เอ้า
ครับ
ง่ายๆจังซี่เลย
ครับผม
บ่ได้ยากเลยว่าแต่บิดกุญแจก็ติดแล้ว
ครับผม
ห่วย โอ้ระบบสายพานนี่ก็คือกันเดะเลย
คือกันทุกอย่างเลยครับ
มันก็จะแตกต่างตั้งแต่แบบว่าเนี่ยเฮามีการต่อออกมาจังซี่แม่นบ่คะ
ครับเติมที่นั่งครับผม
บัดนี้พี่เห็นหม่องหันมันเป็นแบตบ่คะ
แบบครับ
แบตเฮาใส่
ใช้เพื่อสตาร์ทรถ
โอ้ใส่เพื่อสตาร์ทรถโอเคค่ะดับได้
ครับผม
เอาบัดนี้ให้พี่ถามราคาในราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เท่าใดคะ
ราคาเริ่มต้นที่ 75,000 ครับต่อเติม ครับผม
75,000ได้หยังแน่75,000
ได้นั่งครับแบบนี้เลยครับ
ได้นางครับจังซี่เลยเริ่มต้นอยู่ที่
ครับผม
75,000
ครับ
โอ้จะเป็นรุ่นนั่นบ่ค่ะ โอ้รุ่นนี้จะ 75,000 โอ้ หมายถึงว่าลูกค้าเอารถมาต่อเติมเอาราคาแล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขามีเครื่องอยู่แล้วเขาเอาให้มาให้เฮาต่อเติมให้จังซี่ อยู่ที่เท่าใด
อยู่ที่ 75,000 ครับเป็นรุ่นนั้นครับผม
รุ่นนั้นคือ 75,000 แล้วถ้าเป็นรุ่นนี้ล่ะ
ครับผม คันนี้เริ่มต้นที่แสนต้นๆครับผม
โอ้แสนต้นๆเลยเนาะ
ครับผม
ต้นๆเท่าใดแสนเก้าเก้าเก้า
<laughs> แสนเท่าไหร่
แสนคือราคาแสนต้นๆนี่ก็คือลูกค้ามีรถอยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้ามีรถอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือแสนต้นๆแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่เลยของเฮาเลยจังซี่ก็ที่อยู่ที่เท่าใด
ครับ ราคาใหม่ทั้งคันเริ่มต้นที่ 200,000 ครับผมคันนี้ครับ
200,000แต่ว่าที่เฮารับเฮ็ดนั่นก็คืออยู่ที่ 75,000 ถ้าลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วก็สามารถเอามาให้ต่อเติมได้
ครับผม ครับ
แม่นบ่คะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดอีหลีเราบัดนี้ให้พี่ถามแหน่ว่า 75,000 ที่เฮาต่อเติมไปเฮาได้ผานนำบ่ได้ขาดได้หยังนำบ่
ได้ครับเอาตัวเก่ามาแปลงแบบใหม่ครับ
โอ้หมายถึงว่าครบเซตเลยน่ะ 75,000
ครับผม
ป้าเฮาขับเมื่อเลย <laughs> เอาคนขับเมื่อพร้อมมาสั่นพ่อให้แล้วนั่นพ่อว่าให้แล้ว <laughs> เอาคนขับเมื่อพร้อมมาสั่น โอ้ ค่ะเอาเมฆขาเราเฮาเอามาไถหน้าจังซี่นะเนี่ยคือตรงงานนี่เนี่ยไถ โดนบ่ค่อยแล้ว
งานหนึ่ง ซ้ำให้นี่บ่ครับ
แม่นอะซ้ำงานหนึ่งเนี่ย
กะบ่เกิน20-30 นาทีหรอกครับ
ฮะ
บ่เกิน20-30 นาทีก็แล้วแหละครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ถ้าเป็นรถไถมือนี่น่ะสิเป็นชั่วโมงอยู่เนาะ
กะใกล้ๆเคียงกันนี่แหละครับแต่เฮาก็สบาย
ใกล้ๆเคียงกันแต่ว่าอันนี้สบายกว่าบ่ได้ย่างบ่ได้ลากขานำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะเอาละบัดนี้ถ้าเฮาไปขับตามถนนเนี่ยความเร็วของเพิ่นเนี่ยเร็วบ่
40-50 ครับผม
40 50 ห่วยแซงเขาบ่ได้เด้
ครับผม เปลี่ยนโมลี่เอาครับ
<laughs> ไปแต่งเป็นรถสิ่งเนาะ โอ้เวลาเฮามาไถนาจังซี่เฮาเคยเจอปัญหาติดลมบ่
ติดลมเป็นเฉพาะพื้นที่ครับ
เป็นเฉพาะพื้นที่
แต่ถ้าว่าพื้นที่บ่ล่มก็บ่ค่อยล่มครับผม
แต่ว่างานนี่เนี่ยเป็นตะลมบ่
บ่ล่มครับ
บ่ลม
ครับผม
ห่วยแต่ผีคือลมนั่นน่ะ
<laughs>
ยำแมงกีซ้อนเด้พี่น้องนี่โอ้ เราน้ำหนักรถล่ะคะต่อคันเนี่ย ประมาณเท่าใด
ประมาณ 500-600 ครับ
500-600
ครับผม
กิโล
กิโล
เอาแล้วบัดนี้ถ้าลูกค้าเขามาสั่งเฮาให้เฮาเฮ็ดให้เนี่ยเฮาส่งแนวใดหรือต้องค้าต้องมาเอาเองบ่
มีทั้งส่งแล้วก็ลูกค้ามารับเองครับถ้าว่าให้เราไปส่งเราก็คิดเพิ่มนะครับ
คิดเพิ่มจังได๋คะกิโลละจังซี่บ่
ครับตามระยะทางครับผม
กิโลละเท่าใด
กิโลละ10 บาทเนี่ยมั้งครับ
10 บาทก็ถือว่าบ่แพงเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อก็อู้จักค่าอีหยังแหน่เนาะไปบ่ไกลเอาส่งทั่วไทยอยู่บ่คะนี่
<laughs> ครับ ส่งทั่วไทยครับ
ทั่วไทยเลย
ครับผม
โอ้ยเอื้อยไปนำแหน่เด้อ
<laughs>
<laughs>
ครับผม
พ่อมีลูกไผ่แล้วบ่พ่อ ยังอยู่ <laughs> คลิปนี้ล่ะสิได้ลูกไผ่เลยพ่อ <laughs> เอาน้องแม่ค้ามื้อนี้เนาะอยากให้ฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมเนี่ยเอาฝากช่องทางการติดต่อก็ได้ถ้าแม่นสนใจรถจังซี่ติดต่อทางใดแน่บอกเบอร์โทรเพิ่นแน่
คันสนใจรถนะครับ ฝากติดต่อFacebook สุรินทร์นันทวงศ์ช่างต่อยนะครับ แฟนเพจ รถไถนา3ล้อช่างต่อยครับ
ค่ะรถไถนา3ล้อเนาะค่ะเนาะ ป่ะเฮาไปไถนาบัดนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะป่ะเฮา ไปไถนาอีละเจ้าไทยไปไถนา ป่ะเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะน้องแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วเสียงแซวแซวเกษตรยุคใหม่ พืชผลบนแผ่นดินไทย ของกินบนแผ่นดินไทยหากินกันไปอยู่ตามเคยเดิม บักพริกบักม่วงบักมีบักพร้าวก็มีฮอดบักสีดาเฮิมอยากยังก็ฝังดินเพิ่มเติมอยากยังก็ฝังดินเพิ่มเติมของกินแต่เริ่มคู่แผ่นดินมา
พ่อหลวงท่านปวงปวงชนจึงได้คิดค้นทฤษฎีหาเขาเอิ้นศาสตราชาเขาเอิ้นศาสตราชาชาวไทยทั่วลา สู่ความยั่งยืน